แพทย์หญิงรสพร อัศววรฤทธิ์นะคะ จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตา คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา กระจกตานะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของดวงตานะคะที่มีความสำคัญนะคะ ซึ่งอยู่ส่วนหน้าสุดของดวงตานะคะ ซึ่งถ้าที่เราเห็นก็คือจะเป็นลักษณะใสแล้วก็อยู่ตรงกลางของตาดำนะคะหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวโรคกระจกตาเองค่ะมีความสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้สูญเสียการมองเห็นได้นะคะ อย่างในประเทศไทยเนี่ยค่ะโรคของกระจกตาเนี่ยทำให้เกิดการสูญเสียมองเห็นนะอยู่ในอันดับต้นๆนะคะ อันดับประมาณที่ สี่ถึงหก เลยค่ะ โรคกระจกตาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ก็หนึ่งนะคะก็คือเป็นโรคของกระจกตาติดเชื้อนะคะ ซึ่งพบน่าจะเป็นอันดับหนึ่งโรคที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของกระจกตาบวมน้ำเรื่องที่สามนะคะก็เป็นเรื่องของกระจกตาโกงนะคะ หรือเรียกว่ากระจกตาย้วยนะคะ ก็พบบ่อยเหมือนกันค่ะ นอกจากนั้นค่ะก็มีเรื่องของกระจกตาที่เป็นแผลเป็นนะคะ หลังจากการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเกิดการติดเชื้อมาก่อน แล้วก็โรคสุดท้ายค่ะ ก็พบในเมืองไทยเยอะเหมือนกัน ก็คือเป็นโรคที่กระจกตาผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนะคะ โดยมักจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะ การรักษาของโรคกระจกตานะคะ จริงๆก็ต้องอิงตามว่าการวินิจฉัยเป็นโรคกระจกตาแบบไหนนะคะ แต่เบื้องต้นก็คือจะแบ่งเป็นการรักษาด้วยยา แล้วก็การรักษาโดยการผ่าตัดนะคะ การรักษาด้วยยาเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของกระจกตาติดเชื้อ ก็จะมีการรักษาด้วยยาตามสาเหตุต่อไปนะคะ แต่ในกรณีที่การติดเชื้อเนี่ยลุกลามเป็นเยอะหรือไม่สามารถรักษาด้วยยาได้ หรือว่าการติดเชื้อทำให้เกิดแผลเป็นในอนาคตค่ะ ก็จะไปสู่เรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาค่ะ การเปลี่ยนกระจกตานะคะ คร่าวๆเลยก็คือการนำกระจกตาของผู้บริจาคนะคะ เปลี่ยนมาให้กับผู้ที่รับบริจาคนะคะ หรือคนที่เป็นโรคต่างๆนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนกระจกตานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือการเปลี่ยนกระจกตาทั้งชั้นเลยนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนกระจกตาแค่บางชั้น เช่น ด้านหน้า หรือเป็นการเปลี่ยนกระจกตาด้านหลังค่ะในอดีตเลยเราเปลี่ยนกระจกตาเป็นทุกชั้นเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่พอวิวัฒนาการหรือว่าเทคโนโลยีเราดีขึ้นค่ะ เราก็จะมีการตรวจว่าตัวเนื้อกระจกตาที่ผิดปกติอยู่บริเวณชั้นไหน เราก็จะสามารถเปลี่ยนกระจกตาเฉพาะชั้นที่ผิดปกติได้ หลักๆที่มาเปลี่ยนก็คือเรื่องของตามัวนะคะ การเปลี่ยนกระจกตาก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวกระจกตาที่ทำให้มัวหรือขุ่นเนี่ยค่ะออกไป แล้วก็นำกระจกตาใสๆของผู้บริจาคมาใส่ เพราะฉะนั้นข้อแรกที่เราหวังเลยก็คือเรื่องของว่าคนไข้เนี่ยจะต้องมีการมองเห็นที่ดีขึ้นนะคะ ตัวกระจกตาใสขึ้นนะคะ คนที่ได้รับการเปลี่ยนกระจกตาไปนะคะ ก็ควรจะมาติดตามตามอาการตามนัดของแพทย์นะคะ นอกจากนี้ค่ะต้องสังเกตอาการตัวเองค่ะ ถ้ามีอาการปวดตาตาแดงสู้แสงไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของอาการของต่อต้านเนื้อเยื่อต้องรีบมาพบแพทย์ก่อนค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเนี่ยค่ะ ก็เป็นการเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยนะคะทำให้เขาเห็นดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถกลับสู่สังคมไปทำงานได้อย่างปกตินะคะ แต่ข้อมูลในปัจจุบันนะคะ ก็พบว่ามีผู้ป่วยที่รอเปลี่ยนกระจกตาอยู่ค่ะ ประมาณหมื่นกว่ารายนะคะ ทั้งทั้งที่ในแต่ละปีเนี่ยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนกระจกตาได้ประมาณหลักร้อยค่ะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนต่อปีเท่านั้นเองค่ะ ปัญหาเหล่านี้ค่ะ ก็เกิดจากณปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยยังมีผู้แสดงเจตจำนงในการบริจาคดวงตาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างน้อยอยู่ค่ะ ก็เลยจะขอเชิญชวนนะคะ ให้ผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่ต้องการบริจาคดวงตานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนไข้ได้อีกมากเลยนะคะ โดยที่การบริจาคดวงตาของเราหนึ่งคนเนี่ยค่ะ สามารถช่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องกระจกตาได้ถึงอย่างน้อยสองคนนะคะ ซึ่งก็เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สามารถช่วยทำให้คนไข้หรือว่าคนที่มีโรคกระจกตาเนี่ยค่ะ สามารถกลับไปมีชีวิตมีการมองเห็นที่ดีขึ้นค่ะ